สวัสดีค่ะ ที.อาร์.คาร์รถมือสองเสรีไทย 73 นะคะ อาณาจักรรถยนต์มือสองที่เปิดดำเนินการมามากกว่า 20 ปี และมีรถให้คุณลูกค้าเลือกกว่า 350 คันเลยค่ะ วันนี้นะคะ จัดให้เลยในรถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ เพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง TOYOTA VIOS 1.5e ปี 2006 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ สวยทั้งภายนอกภายในสภาพใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยสำหรับภายในนะคะ ดีไซน์ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามดูหรูหรามากขึ้นนะคะระเบาะของเขานะคะไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ เลยค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายก็สวยงามมากๆ โลโก้ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบคันเลยทีเดียวค่ะ ด้านท้ายก็กว้างเก็บสัมภาระได้เยอะ และยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบเช่นกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถผ่อนเบาๆคันนี้แล้ว ในราคาเพียง 119,000 บาท ผ่อนเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ติดต่อทางที.อาร์.คาร์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0894433744 ค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ